รอบที่สองพันสองพี่
ทดสอบระบบนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่าย บ่ายหนึ่ง บ่ายสอง เป็นปั๊มหอยโข่งแรงครึ่งนะครับ อันนี้พอดีท่อออกสามนิ้ว แต่ดูดดูดขึ้นมาสองนิ้ว ก็ก็เต็มท่ออยู่ครับ โอ้น้ำแรง น้ำแรงมันน้ำตกอะ ใช้สี่แผงนะครับเนี่ย อาจารย์พูดอีกทีครับที่นี่ที่ไหนนะครับ
ครับที่นี่บ้านโกรกพัฒนาครับตำบลขามสมบูรณ์อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับ
อ๋อ ครับ
จะอยู่ตรงเลยทางแยกบ้านวัดมาทางอำเภอคงนะครับ ประมาณสามกิโลเมตรแล้วแยกเข้ามาที่บ้าน ตะหนอดบ้านโกรกพัฒนาครับ
ครับ อันนี้ดูดลึกอยู่เนาะ ถ้าจริง ๆ นี่ผมว่ามันจะมีห้าเมตรไหมเนี่ย
อันนี้
สี่เมตรห้าเมตรเนาะ
ห้าเมตรครับ
เออลงไปนะ
หกเมตรห้าเมตร
ครับ ตอนนี้ก็ทดสอบระบบก่อนนะครับ ครั้งแรก เดี๋ยวเดินท่ออ้อมสวนให้อาจารย์อีกที น้ำแรงไหมครับเนี่ย
แรงครับแรงครับ
ผมว่า
ปล่อยลงนานท่วมนาน
ตรงนี้
อ่ะ
ไหม
ครับตรงนี้ก็เป็นที่นาเนื้อที่
นี่แป๊บเดียวเอง
หกไร่ครึ่งครับหกไร่สองงานลองมาทำเป็น
ครับ
ไร่นาสวนผสมดูครับ
อ๋อ ดีครับ อาจารย์เนี่ยโชคดีเนี่ยที่น้ำเนี่ย
ครับน้ำออก
เอาจริงๆนะผมไม่ไม่ค่อยเห็นนะอย่างเงี้ย
ครับ
น้ำเป็นยังไงนะ
ครับน้ำก็พอดีไม่เค็มครับไม่เค็ม
อ่าแล้ว
พอใช้ได้ใช้
น้ำซึม
ครับน้ำซึมออกมามีมีสะดือน้ำอยู่ที่หนึ่งจุดหนึ่งครับให้ให้แมคโครขุดจุดหนึ่ง
อ่าขึ้นตลอด อ่า คือแบบโชคดีมากอ่ะอ่าฮะ
ก็มามาไหลเรื่อยเลยนะ
อืม โอ้แป๊บเดียวเองอ่ะ
เดียวไหลดุนแล้ว
โอ้โห สนใจก็ติดต่อได้นะครับเพจโซลาร์เซลล์โคราชหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หนึ่ง แปด สอง เก้า ห้า ครับ